หลวงพ่อพระราม งามตาแก่งอาหอง นาทองข้าวพันธุ์ดี มากมีปลาน้ำโขง โรงเรียนดีใกล้บ้าน สืบสานงานหัตถกรรม
สวัสดีค่ะ สงสัยใช่ไหมคะว่ากระเป๋าที่ดิฉันถืออยู่นี้ได้มาจากที่ไหน ถ้าหากจะบอกว่าเป็นงานฝีมือของเด็กๆนักเรียน ทุกคนอาจจะไม่เชื่อ ค่ะวันนี้จะพาไปดูนะคะว่ากว่าจะได้กระเป๋าใบนี้มา เขามีวิธีการทำกันยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผอ ขอเรียนถามท่านผอนะคะว่ากิจกรรมที่เพื่อนๆกำลังทำอยู่นี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงหรอคะ
กิจกรรมการจักสานไม้ไผ่ เป็นภูมิปัญญาของชาวตำบลนากั้ง ซึ่งชาวตำบลนากั้งส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกร เวลาว่างจากการทำนา ผู้ปกครองนักเรียนก็จะหารายได้เสริม โดยการจักสานไม้ไผ่ ไม่ว่าจะเป็นการสานกระติบข้าว การสานเปล การสานสุ่มไก่ โดยเฉพาะการสานกระติบข้าวนั้น ถือว่าเป็นสินค้าที่ส่งออก สร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นจำนวนมาก โรงเรียนเห็นว่านี้คือจุดแข็งของชุมชน จึงได้นำภูมิปัญญาท้องถิ่น เกี่ยวกับการจักสานไม้ไผ่มาสอนในโรงเรียน เพื่อเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้คงคู่กับชุมชนนี้ตลอดไป โดยการเชิญวิทยากรเข้ามาให้ความรู้กับนักเรียนครับ
สวัสดีค่ะคุณครู คุณครูคะแล้วการสานไม้ไผ่กลายมาเป็นกระเป๋าสานไม้ไผ่ได้ยังไงเหรอคะ
ครูได้ให้นักเรียนออกแบบผลิตภัณฑ์จากงานสานไม้ไผ่ ซึ่งแต่เดิมนักเรียนที่นี่มีพื้นฐานการสานกระติบข้าวอยู่แล้ว ครูจึงให้นักเรียนช่วยกันประยุกต์ความทันสมัยเข้าไป โดยที่คิดว่าทำอย่างไรกระติบข้าวจะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น ก็ช่วยกันออกแบบจนกระทั่งเป็นกระเป๋าทุกวันนี้ล่ะค่ะ
อยากรู้แล้วสิคะว่าเพื่อนๆเขามีวิธีการทำกระเป๋ากันยังไง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ไปอยู่กันที่ในห้องเรียนการงานอาชีพและเทคโนโลยี เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเพื่อนๆเขากำลังทำอะไรกันอยู่ ไปดูกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกในการทำกระเป๋าก็คือการออกแบบครับ โดยอาจารย์ที่สอนในรายวิชาการงานอาชีพ จะมาเป็นผู้สอนแก่นักเรียนในการเขียนแบบและออกแบบนั่นเองครับ
ค่ะ นี่ก็คือแบบที่เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะนำไปเป็นแบบเพื่อทำกระเป๋าค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูวิธีการเลือกไม้ไผ่นะคะ ว่าเพื่อนๆเขาจะมีวิธีการเลือกไม้ไผ่กันยังไง ไปดูกันค่ะ อยากทราบว่าเรามีวิธีการเลือกไม้ไผ่กันยังไงเหรอคะ
สำหรับการเลือกไม้ไผ่นะครับ เราจะเลือกใช้ไผ่สีสุกหรือไผ่บ้าน ที่มีอยู่ประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเต็มนะครับ จะสังเกตได้ง่ายจากกิ่งจะมี สาม กิ่งถึง หก กิ่งนะครับ
หลังจากเลือกไม้ไผ่ที่ต้องการได้แล้ว นักเรียนก็จะเป็นคนลงมือตัดไม้ไผ่ พอตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้เวลาเดินทางกลับไปยังโรงเรียน เพื่อนำไม้ไผ่ที่ได้มา ไปเข้าสู่ขั้นตอนการเหลาไม้ไผ่ครับ เพื่อใช้เป็นตอกที่จะนำไปสู่กระบวนการย้อมสี ก่อนจะนำไปจักสานเป็นกระเป๋าครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ขั้นตอนการย้อมสีนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาใช้ส่วนผสมอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เราจะใช้ส่วนผสมอะไรบ้างเหรอคะในการย้อมสี
ส่วนผสมน้ำสองลิตร เกลือหนึ่งร้อยกรัม สารส้มห้าสิบกรัม ผสมกันแล้วต้มน้ำให้เดือดค่ะ
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการย้อมสีตอกที่ได้มาครับ พอย้อมสีเสร็จก็จะนำตอกที่ได้นั้นไปล้างน้ำสะอาด แล้วจึงนำไปผึ่งให้แห้งครับ
ค่ะ เราไปดูกันดีกว่านะคะว่ากว่าจะได้ลายกระเป๋าสวยๆแต่ละใบมา เขามีวิธีการทำกันยังไง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
แม่ต้องบอกเลยว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ยากมากเลยทีเดียวครับ เพราะแต่ละลวดลายที่จะใช้นั้นมีลักษณะแตกต่างกัน และการสานก็แตกต่างกันเช่นเดียวกันครับ และต้องใช้ประสบการณ์การฝึกฝน และสมาธิอย่างมากเลยนะครับ และในส่วนของขั้นตอนสุดท้าย ก่อนที่จะออกมาเป็นกระเป๋าอันสวยงามนั่นครับ คือการนำลายที่ได้จากการสานนั้นไปประกอบกับหนังครับ เพื่อความแข็งแรงและความสวยงามของกระเป๋า แล้วจึงทำการปิดฝาและใส่หู หรือสายสะพายนั่นเองครับ
เป็นยังไงบ้างคะ กว่าจะได้กระเป๋าใบนี้มา มีขั้นตอนการทำหลายขั้นตอนมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆเขาเก่งกันจริงๆเลยนะคะ
โรงเรียนบ้านนากั้งนะครับ เคยได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งในการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบสามล่ะครับ และยังได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่สองในการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเอ็ด เช่นกันครับ และนอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้นำผลิตภัณฑ์มาต่อยอดเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับโรงเรียนและชุมชนอีกด้วยครับ โดยการจัดจำหน่ายทั้งทางอินเทอร์เน็ต และทางโรงเรียนเป็นผู้จัดจำหน่ายเอง
Good morning, how are you?
I'm fine, thank you. And yourself?
Thank you very much for your coming. Excuse me, what do you think about the handcraft which made from the student?
I think it's a very, very good idea for the students to get involved with, with the, the handcraft, and uh, it's a very good idea for yourselves to make some money for the school fund.
Thank you.
You're welcome.
แหม่เห็นแบบนี้แล้ว ฝีมือของน้องๆโรงเรียนบ้านนากั้งนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
การศึกษาพัฒนาชีวิตให้ทุกคนมีสิทธิ์อยู่ดีกินดี ความรู้มีอยู่ที่นี่ ที่โรงเรียนดี ประจำตำบล อยู่ใกล้บ้านไปมาสะดวก ทั้งครูศิษย์พี่น้องประชาชน ร่วมแรงร่วมใจจนบังเกิดผลเป็นมาตรฐานสากลสถานศึกษาชั้นนำ